หนูเล่นไม่ได้นะลูก
ใช่ใช่คนไม่มีชุดอ่ะไม่ต้องเล่นหรอกปิ่นมุก
จะยืนอยู่ทำไมเล่า มันขวางทางน้อง ออกไปดิ เฮ้ย
ค่ะคุณพ่อ
ขึ้นได้เลยลูก เล่นเลยลูกใบหยก
แย่ แย่
เก่งมากลูก กระโดด
แย่
โอ้ ไปแล้วใบหยก โอ้
แย่
เออ เก่งมากใบหยก เก่งมาก โอ้ เฮ้ย เก่งมากลูก เก่งมาก เฮ้ย
เย้ทำได้แล้วประโยค
โอ้โหเป็นยังไงล่ะปิ่นมุกเย้
นี่ลูกพ่อเก่งที่สุดเลย มองอะไรปิ่นมุก หันหน้าไป เฮ้ยไม่รู้เรื่อง ปิ่นมุกเข้าไปไหนอะลูก
ไม่รู้สิคะพ่อแต่ช่างเถอะ
ใช่ใช่เรามาเล่นกันต่อเถอะ ไม่ต้องสนหรอกว่าปิ่นมุกจะไปไหน